กราบสบายดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะกราบสบายดีพี่น้องสองฝั่งลาวไทยเนาะ บ่ว่าพี่น้องไทยแล้วก็พี่น้องลาวแล้วก็พี่น้องอยู่ต่างประเทศนำเด้อเนาะ อยู่กับข้าพเจ้าพี่น้องช่องน้ำมนต์ Channel เนาะอยู่กับบ่าวสวรรณเขตคนเก่าคนเดิมเนาะมื้อนี้เป็นวันที่ห้าธันวาคมซึ่งเป็นวัน อ่านเกิดของพ่อหลวงของพวกเฮานั่นเองเนาะทุกคนเนาะข้าพเจ้า ช่องน้ำมนต์ Channel เนาะ ขอสำนึกใน มหากรุณาธิคุณเนาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั่นเองเอง เนาะมื้อนี้ข้าพเจ้ากับบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะสิออกมา อ่าชมเชยเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวและก็ชมเชยทางอัน อ่าพี่น้องไทยเนาะ พี่น้องไทยคนหนึ่งซึ่งเพิ่นไปเที่ยว เมืองวังเวียงนั่นเองทุกคนเนาะเมืองวังเวียง ซึ่งเพิ่นได้ไปเที่ยวเพิ่นโพสต์ใน TikTok ของเพิ่นเนาะ ซึ่ง อ่าเพิ่นไปเที่ยวแม่น้ำอยู่เมืองวังเวียงเนาะ ซึ่งเห็นเจ้าของ เฮือนแพคนหนึ่งเนาะที่กวาดขยะเนาะหรือว่าขี้เหงื่อนั่นเองเนาะทุกคนเนาะลงแม่น้ำซองอยู่วังเวียงนั่นเองเนาะทุกคนซึ่งแม่น้ำซองดังกล่าว อ่านักท่องเที่ยว ไปกันอาศัย อ่า เล่นน้ำเนาะกระโดดน้ำว่ายน้ำเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งเป็นน้ำที่ใสสะอาดแต่มี อ่า คนบางคนเนาะที่ เห็นแก่โตเนาะซึ่งกวาดขยะลงจาก อ่าเฮือนแพลงแม่น้ำที่ใสสะอาดนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ข้าพเจ้า อ่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจเนาะ หลังจากนักท่องเที่ยวชาวไทยเพิ่นโพสต์ในแพลตฟอร์ม TikTok เนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ฮ้องผู้เกี่ยวมาปรับทัศนคติเนาะหรือว่าตักเตือนนั่นเองเนาะทุกคนเอาไปเสริมคลิปกันเลยเนาะทุกคนเนาะ
เฮ้ยทุกคน คนกวาดขยะลงน้ำ
คลิปนี้เนาะทุกคน
ที่สปปลาวเมืองเฟือง ตอนแรกผมว่าจะไม่ยุ่งแล้วนะ ผมเชื่อว่าใครไปเที่ยวเมืองเฟืองอ่ะ ต้องเคยเห็นแบบเนี้ยดูดูกระดาษทิชชู่ ขวดพลาสติกเศษขยะ กวาดลงน้ำ แพริมน้ำเมืองเฟืองเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก ผมไปหลายครั้งมาก แล้วดูเนี่ย ขวดน้ำลอยเต็มไปหมดเลย โอ้ ไอที่พักเนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่อยากโจมตี หลังคาสีแดงๆเนี่ย สีส้มๆเนี่ยเหมือนกุฏิพระเนี่ย ตักเตือนพนักงานหน่อยครับ ดูบรรยากาศไอเราก็นั่งเรือ น้ำใส มีหมอกลงมา เตรียมใส่บาตรเพราะพระกำลังจะพายเรือมาใส่บาตรเป็นไฮไลท์ของเมืองเฟืองเลย คือเราก็เล่นน้ำว่ายตุ๊บป่องตุ๊บป่องอะ แต่พอคุณกวาดขยะลงมา เฮ้ย เราคนไทย เราจะรู้สึกยังไงช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแชร์หน่อยครับทุกท่าน คือมันไม่ได้เราไปเที่ยว ปกติไม่อยากจะออกมาคอมเมนต์ใครเลย แต่มันเกินไป เห็นบ่อยมาก เนี่ยก็อีกคน มองไปที่ไหนก็เห็นแบบเนี้ยกวาดขยะลงน้ำทำไม คุณหากินกับสายน้ำ ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยไป
หลังจากได้เบิ่งคลิปแล้วเป็นจังไดพี่น้องเนาะ ซึ่งในมุมมองของข้าพเจ้าว่า บุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลที่เห็นแก่โตมักง่ายเนาะทุกคนเนาะมักง่าย ในวังเวียงเป็นสถานที่อันดับต้นๆของประเทศลาวเนาะแต่เป็นหยังคือมาเฮ็ดแบบนี้เนาะในเมื่อนักท่องเที่ยวเห็นแบบนี้แหละเขาสิอยากไปบ่เนาะทุกคน เพิ่นสิอยากไปเที่ยวไปหยังบ่บ้านเฮาเนาะเฮ็ดให้บ้านเฮาเสื่อมเสียเลยเนาะ ทุกคนมันต้องมีมันอ่าสามัญสำนึกเนาะรักษาความสะอาดช่วยกันเนาะ ซึ่งเพิ่นได้โพสต์ในคลิป TikTok เพิ่นก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจเนาะทุกคนเนาะก็ขอบมกขอบใจขอบคุณขอบคุณเนาะนักท่องเที่ยวที่ อ่าเอาคลิปลงโซเชียลมีเดียเนาะแล้วก็รัฐอ่าเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจเพิ่นก็ ฮ้องผู้เกี่ยวมาศึกษาอบรมหรือว่าปรับทัศนคตินั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอชมเชยทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ขอชมเชยทั้งอันนักท่องเที่ยวไทยเนาะถือว่าอ่าเฮ็ดดีที่สุดเนาะทุกคน เมืองวังเวียงเป็นเมืองที่อ่าท่องเที่ยวน่าสะอาดมีหมอกเนาะทุกคนมีหมอกมีอัน สายน้ำเนาะทุกคนสายน้ำที่สะอาดส่องใสเนาะแล้วก็ บ่ว่าคนไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะก็มักไปท่องเที่ยวอยู่อ่า วังเวียงนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งเป็นเมืองที่ อ่าอากาศดีเนาะแม่น้ำ อ่าใส น่าท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะบุคคลน่าฮักเนาะ แล้วก็ บ่ว่าสิอัน บ่ว่าสิเรื่องหยังๆเนาะทุกคนถ้าว่านักท่องไทยนักท่องเที่ยวไทยเพิ่นโพสต์และรัฐบาลลาวเพิ่นก็ เจ้าหน้าที่ลาวเพิ่นก็บ่ได้นิ่งนอนใจเนาะเพิ่นก็แก้ไขเป็นด่วนเนาะยกตัวอย่างคือเสาไฟฟ้าสิล่มเนาะทุกคนเนาะ อ่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ปรับปรุงเร่งด่วนแล้วเนาะทุกคนเนาะถือว่า ชมเชยเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะที่เพิ่นเห็นอันความสำคัญของนักท่องเที่ยวเนาะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ข้าพเจ้าก็บ่มีหยังหลายเนาะสิออกมา เว้าแต่เท่านี้เนาะทุกคนเนาะขอชมเชยเด้อนักท่องเที่ยวไทยเนาะที่ว่าเห็นหยังบ่สมมาพาควรก็เอาลงโซเชียลมีเดียเนาะเอาลงโซเชียลมีเดียเนาะ บางคนเขาก็ไปหาว่าโจมตีดอกความจริงมันก็คือความจริงนั่นเองเนาะทุกคน ความจริงมันก็คือความจริง อ่าลางเทื่อเพิ่นนักท่องอ่า เจ้าหน้าที่ลาวเพิ่นก็อาจสิบ่เห็นเนาะทุกคนอาศัยแบบว่าโซเชียลมีเดียนี่แหละเป็นหูเป็นตาซอยเพิ่นเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็ สิขอลาลงแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็ อ่าสุขสันต์วันพ่อเนาะทุกคนเนาะขอให้ทุกคนมีความสุข อ่าความเจริญเนาะข้าพเจ้าในนามคนลาวคนหนึ่งที่มาอาศัยพื้นแผ่นดินของ ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับข้าพเจ้าก็ ขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนาะ ที่ให้ข้าพเจ้ามีมาอาศัยพื้นแผ่นดินของพระองค์เนาะ สำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ